1 2 3 4 5กับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับ ไม่ได้เดินแล้วนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ขบวนกฐินสามัคคี วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตา ต้องขอโทษขออภัยรถไปไวเหลือเกินนะครับ นางรำต้องวิ่งตามนะครับ
โอ้ยมันจะได้เมียเท่าแต่เศร้าแท้
อันบอกรถเพิ่นจะเฝ้าไล่ใดเด้อข่อยถ่ายรูปอยู่เด้อแม่นค่อยๆวัน
อาเชิญพี่น้องขอนแก่นพี่น้องอุบลพี่น้องอำนาจเด้อ
บ่นั่งนี่ละนั่งนี่ละ นั่งเก้าอี้ย่านล่ม
ดูเส้นนะครับเด้อเส้นหน่อยเด้อเส้นครับ
นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะเดินเอานะครับ2 กิโลนะครับ ถอดใจเลยนะครับ แต่พอเห็นรถนี่ก็ปีนป่ายขึ้นมา บนข้างบนนี้นะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยม ขุมวัดบ้านเก่าบอนะครับ ผู้ไม่มีโอกาสได้มาเห็นภาพแบบนี้และญาติโยมทุกที่นะครับ ผู้ได้ดูได้ชมนะครับกฐินสามัคคีของบ้านหาดแพงนะครับ ทอดถวายที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนี่นะครับกำแพงวัดมองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นรอบหมู่บ้านเสียก่อนนะครับ ค่อยมาทอดถวายนะครับ
โดยมีนางรำนะครับนางรำ นางรำฟ้อนเด้อย้อนเด้อนางรำย้อนย้อนย้อนเด้อ โอ้ยมาเป็นนี้สาวเท่าเนาะ รถเลยโบกไปก่อนรถนะขอจะรอหน่อยรถเมื่อกี้นี่ไม่เอาเลยเด้อเบาเด้อ ค่อยๆหน่อยนะครับรถนะครับ ฟ้อนพี่น้องเอ้ยสาวเท่า ขอความร่วมมือจากรถจากมอเตอร์ไซค์ไว้อย่าเล่นไปไหน ค่อยๆเนี่ย หลายครับท่วมเมื่อเลยครับนี่
แสนแม้ได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา นำพาให้เฮา โอ้ยหักสาวเฒ่าบ่ได้เจ้าคงแพ้
เท่าครับอสมครับ ทีมงานอสมหาดแพงครับ เอาเพลงไม่บูเรื่องสาวเท่าเพิ่นเบาแล้วว่าจะผู้เบาเท่า นางรำนะครับนางรำให้มา เดินถ้าเดินได้เดินมาเลยนะครับเดินมาร่วมขบวนเลยนางรำ
โอ้ยเดซายเดซายแต่งงานแล้วเสาสองแรงสามสิพอได้อยู่บ่แต่งงานแล้วเสาสองแรงสามสิพอได้อยู่บ่
เชิญนางรำเดินมาเข้าขบวนเลยนะครับนางรำเดินมาเลยเดินมาเข้าขบวนเลย
ใส่ได้โนหักปากว่าได้มาขอน้องแต่งงาน บ่ต้องยานเรื่องอื่นเด้อใส่ บ่ต้องยานเรื่องอื่นเด้อใส่ขอเสาสองแรงสามขอให้ใส่หอมแก้มแนมเห็นเจ้าผู้ใส่งามบ้านเพิ่นแนมเห็นเจ้าผู้ใส่งามบ้านเพิ่นบังเอิญได้พอสายตาจ้องปะตาเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใด
วันนี้นะครับขบวนเราได้รับความร่วมมือจาก
เจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดสามารถเป็นตาแพงอยากเห็นแนวได้อาย
ทางเทศบาลหาดแพงนะครับส่งเจ้าหน้าที่
ใจนางห้องอยากเป็นแฟนกอดไก่ ใจนางห้องอยากเป็นแฟนกอดไก่
มารักษาความปลอดภัยนะครับต้องขอขอบคุณเทศบาลหาดแพงนะครับ
ขันบุญหลายได้เป็นผู้เจ้าให้หอมแก้มสุด เดินมาเศร้าให้อายลูกมาหอมมาแต่งงานยามใดให้ตายหอม
ครับนั่งเก้าอี้นะครับ
เจ้า
นั่งพื้นนี่ดีแล้ว
ได้ยินหลายคนเว้าว่า
เก้าอี้เป็นตะล่มยัน
ได้ยินหลายคนเว้าว่าฟังออกอยู่นะแก้มน้องมันดีแก้มน้องเพิ่นแก้มปีลี แก้มน้องเพิ่นแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำได้เมียงามต้องหาเงินเก่งได้เมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มเมียแม่งให้หอมเอาหอมเอางานหนักให้ไอ้สู้บ่เศร้า งานหนักให้ไอ้สู้บ่เศร้าคิดเห็นหน้าเขาให้ไอ้สู้บ่ถอยน้องคอยใส่มาหอมแก้มน้องคอยใส่มาหอมแก้มให้ไอ้แนมแล้วบรรยาแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจส่วนแก้มเบื้องซ้ายให้ผัวไปหาเงินเขาจึงเอิ้นแก้มหมานเงินคือว่าเขาจึงเอิ้นแก้มหมานเงินคือว่าจริงอยากรู้ถ้าอายบ่ ขอดองแต่งงานแต่งงานแล้วหับใดบ่ตะวันแต่งงานแล้วหับใดบ่ตะวันขอสาวสองแรงสามเจ้าหับไว้บ่นออาย เจ้าหับไว้ บ่นอ
โอ้ ขอเพลงบุญกระรอบบุญกฐินในบ่มีเอาว่าบุญกฐินเด้องานประเพณีขอเพลงบุญกฐินแน่
ได้ยินหลายคนเว้าว่าได้ยินหลายคนเว้าว่า
ขณะนี้ผู้นำของเรา
บางออกอยู่นะแก้มน้องมันดีแก้มน้องเพิ่นแก้มปีลี
นำโดยท่านนายกเทศมนตรี
แก้มน้องเพิ่นแก้มปีลี
ท่านชนแดนเสรี
แก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำ
ประธานสภาเทศบาล
แก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำได้เมียงามต้องหาเงินเก่งได้เมียงามต้องหาเงินเก่งยำแก้มเมียแดงให้หอ
ท่านพานุวงศ์ ผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้ใหญ่จักรแล้วก็
ม
คณะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็
งานหนักให้ไอ้สู้บ่เศร้า งานหนักให้ไอ้สู้บ่เศร้า
ทีมงานก็พร้อมใจกันนะครับเอามานางรำมาพี่เลย
คิดเห็นหักเขาให้ไอ้สู้บ่ถอย น้องคอยสาวมาหอมแก้มน้องคอยสาวมาหอมแก้มให้ได้แนมแล้วภรรยาแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจ
พนารถกฐินไปข้างในสองคันเลยพนารถกฐิน
แก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจ ส่วนแก้มเบาไส้ให้ผัวไปหาเงิน
กฐินได้จากอำนาจไปแล้วก็ได้พนา
เขาจะเอิ้นแกหมานเงินคือว่า เขาจะเอิ้นแกหมานเงินคือว่าจริงอยากลงกระทายมาขอดองแต่งงานแต่งงานแล้วหับใดบ่ตะวันแต่งงานแล้วหับใดบ่ตะวันขอสาวสองแรงสามจะหับไว้บ่โนอาย เจ้าหับไว้ บ่โน
จอดหน่อยจอดหน่อยเด้อรอหน่อยขบวนหน้าขบวนหน้า
อา ย
ขอประสานขบวนหน้าคนเด้อจะพอไว้หลายเด้อ นางรำพรบ่จู้ใจ เอาเชิญเชิญเข้ามาร่วมเลยนะครับเข้ามาเลยไหนเข้ามาเข้ามา มวยยืนอยู่หันไหนเข้ามาเลยเข้ามา เข้ามาได้ไหม ไปยืนพี่สังเงินมาเข้ามาไหนพี่เข้ามา แทรกเข้าไปทางหลังเลยเด้อทางหลังครับทางหลังเลย แทรกเขาเลยข้างหลังนะครับแทรกเขาเลยด้านหลังเด้อ จะไว้ยังบัดนี้เอา
ได้ได้ได้
จะไว้จะกระเต้นให้ได้เด้อนางรำเด้อ
กฐินสามัคคี ขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละคนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วม
นี่แหละบุญกฐินแล้วครับพี่น้องเอ้
งานนี้ใครเป็นคนจัด
เอ
เขาเหมารถบัสช่วยสนับสนุน
อ นางรำได้หมดทุกท่าเลยนางรำ
หญิงชายยิ้มกันเริงร่าเสียงโห่เสียงฮามองหน้านายทุน นายทุนแล้วก็เป็นเศรษฐี
อย่าเพิ่งวิ่งข้ามถนนลูก
เงินเขามีเขาใช้เงินหมุน ไม่หมุนไปใส่กระเป๋าเขาชวนพวกเรามาร่วมทำบุญ
เอาเล ย โอ้ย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  มาร่วมทำบุญเด้อครับเด้อ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะครับ
กฐินสามัคคี ขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ บางคนมักมีเงินทองไม่เคยเลี้ยวมองเรื่องบาปเรื่องบุญ
เอาเลยพี่น้องเอ้ ย
เห็นพระยังไม่ยกมือไหว้นึกว่าตัวเป็นใหญ่ก็ตามใจของคุณ
บุญกฐินแล้วก็เกี่ยวเข้าเลยบัดนี้
คนจนและเป็นคนตามต้อยมีน้อยทำน้อยช่วยสมทบทุน บางคนละแหมช่างดีจัดบ้านอยู่ข้างวัดยังไม่หัดทำบุญ
โอ้ค่อยๆได้แม่ในรถนะ
ไม่ทำจริงๆจริงๆ
เด็กน้อยข้ามถนนเมืองเด้อรถเด้อแล่นรถแล่น
นางรำต้องการเพลงใหม่แล้วนะครับเนี่ย
กฐินสามัคคี ขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละคนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
ค่อยๆหน่อยนะครับ
บางคนมักมีเงินทองไม่เคยเลี้ยวมองเรื่องบาปเรื่องบุญ เห็นพระยังไม่ยกมือไหว้นึกว่าตัวเป็นใหญ่ก็ตามใจของคุณ
เข้าต่อกับเจ้าแถวเป็นแถวจะไปทางหันเขามาเข้าแถวเนี่ย
คนจนและเป็นคนต่ำต้อยมีน้อยทำน้อยช่วยสมทบทุน
มันจะงามมันจะงาม
บางคนแหมช่างดีจัดบ้านอยู่ข้างวัดยังไม่หัดทำบุญ จริงๆไม่ทำจริงๆ
เอาฟอนทั้งรถก็มีมานี่เอารถฟอนทั้งซาเล้งก็มีได้พี่น้องเอ้ยบุญกฐินบ้านหาดแพงมีหมดครับเอ้ย เอามวนเลย